บทสรุปคู่เดือดสีกากี บิ๊กต่อขาดทุนยับแต่ยูเทิร์นกลับไม่ยาก ฟากบิ๊กโจ๊กโกยกำไรหลุดบ่วงผู้ต้องหา บันทึกเอาไว้เป็นประวัติศาสตร์ วันเดียว 3 คำสั่งจากปลายปากกาของนายกรัฐมนตรีคนที่ 30 ของประเทศไทย นายเศรษฐาทวีสิน ท่ามกลางเสียงไชโยโห่ร้องเห็นด้วยจำนวนมาก แต่ก็มีบางส่วนตะโกนสวนว่าตลกทำไปได้ไง เป็นคำสั่งสำนักนายกรัฐมนตรีลงวันที่ 20 มีนาคม 2567 คำสั่งแรกที่ 106/2567 ให้พลตำรวจเอกต่อศักดิ์สุขวิมล บิ๊กต่อ ผบ.ตร.และพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพาน บิ๊กโจ๊ก รองผบ.ตร.ไปปฏิบัติราชการที่สำนักนายกรัฐมนตรี คำสั่งที่ 2 ที่ 108/2567 ให้พลตำรวจเอกกิตติรัตน์ พันเพชร บิ๊กต่าย รองผบ.ตร.รักษาราชการผบ.ตร.คำสั่งที่ 3 ที่ 109/2567 ตั้งกรรมการสอบข้อเท็จจริง โดยนายฉัตรชัยพรหมเลิศ อดีตปลัดกระทรวงมหาดไทยเป็นประธาน การเด้งผบ.ตร.เข้ากรุในอดีตมีมากมายหลายคน แต่หนนี้เป็นประวัติศาสตร์ก็ตรงที่เป็นการเด้งคู่หรือแพ็คคู่ ซึ่งเมื่ออ่านระหว่างบรรทัดของคำสั่งดูแล้ว วิญญูชนย่อมสดับตรับฟังได้ข้อสรุปเหมือนกันว่า บิ๊กต่อเละเป็นโจ๊กขาดทุนย่อยยับ ขาเชียร์ออกอาการหงุดหงิดในลีลาภาวะผู้นำที่เนิบนาบของท่านไปตามๆกัน ส่วนบิ๊กโจ๊กที่เป็นผู้ต้องหาโดยแท้โกยกำไรอื้อซ่าจากผู้ต้องหายกขึ้นเป็นคู่ขัดแย้งถึงขั้นประกาศสละอดีตลืมความขัดแย้งเซตซีโร่งานนี้กรรมการนอกสนามบอกว่าบิ๊กโจ๊กชนะ แต่ก็นั่นแหละศึกครั้งนี้ดูกันยาวๆ อย่างน้อยก็อีก 3-4 เดือน ว่าใครจะเดสมอเล่บิ๊กโจ๊กเองก็ยังถูกหมายเรียกคดีสมคบฟอกเงินไล่ล่าวันนี้ 22 มีนาคม เป็นหมายใบที่ 2 บอกให้ไปรายงานตัววันที่ 26 มีนาคม แต่ก็เป็นที่รู้กันว่าช่วงนั้นบิ๊กโจ๊กอยู่ระหว่างลาไปอังกฤษ ส่วนบิ๊กต่อมองมุมไหนก็พูดได้ว่าไม่เกิน 3 เดือนได้กลับปทุมวันทำหน้าที่ผบ.ตร.จนเกษียณ 30 กันยายน 2567 แต่สายข่าวที่น่าเชื่อถือระบุว่าคนที่ชนะที่แท้จริงคือคนที่ชี้แนะชี้นำนายกรัฐมนตรีให้ตัดสินใจซึ่งสายข่าวไม่ลังเลที่จะระบุว่าคือคนจันทร์ส่องหล้าคนนั้นซึ่งบัดนี้น่าจะมีโผอยู่ในใจแล้วว่าตุลาคมปีนี้ให้ใครขึ้นเป็นผบ.ตร.
ในมุมวิเคราะห์เต็งจ๋าผบ.ตร.ตามหน้าไพ่ก็ต้องบอกว่าปีนี้ตัดบิ๊กโจ๊กออกจากคู่ชิงไปได้เหลืออีก3บิ๊กบิ๊กต่ายเต็งหามถ้า2เดือนที่รักษาการโชว์ฟอร์มเข้าตากรรมการจันส่องล่าก็ต้องส่องตายให้ได้ดีมีประเด็นที่ยังกระพริบตาไม่ได้อยู่นิดเดียวก็ตรงที่เดือนเมษายนนี้สีกากีที่ชื่อพลตำรวจโทประจวบวงสุขผู้ช่วยผบ.ตร.คนเมืองเหนือที่มีกระแสข่าวว่าเจ๊แดงคนเดิมสนับสนุนอยู่นั้นจะได้ขึ้นรองผบ.ตร.หรือไม่ถ้าได้ขึ้นก็แทบจะฟันธงได้ว่างานนี้โผพลิกบิ๊กจวบมาแน่แต่ถ้าเมษายนไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงบิ๊กต่ายก็คงเข้าไปแต่มีข้อแม้ว่า2เดือนนี้ห้ามเหยียบเปลือกกล้วยลื่นล้มเด็ดขาด